อ่ะมาแล้วครับ ลงสวัสดีนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมา ลงคลิปติดตามสัญญาที่ว่าสิลงคลิปของ ส่งโปงนะครับนี่ครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ทุกขั้นตอนเลยอย่างละเอียดครับ ก็บ่ละเอียดปานใดแต่ว่าเบิ่ง ขั้นตอนแล้ววิธีแต่ละวิธีที่เราเฮ็ดนะครับ ว่าเริ่มต้นจังไดเฮ็ดจังไดนะครับเนาะ ของส่งโปงก่อนนะครับเอาส่งนี้ก่อนนะครับเนาะ ส่ง ตัวนี้ก็ ยอดฮิตคือกันครับ นะครับเนาะ ก็ไปติดตาม ตามขั้นตอน แต่ละขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปจังสิมาบอกว่ามันมีจักขั้นตอนนะครับเนาะ ก็มันนี่บ่มีหยังหลายครับ ไปรับชมเลยครับ ขั้นตอน การผลิต กรงนกนะครับเนาะ ไปเลยครับ ครับมาเบิ่งขั้นตอนวิธีการเฮ็ดนะครับหลังจากเราเฮ็ด ตัด เฮ็ดเป็นเสี้ยวแหลมนะครับสองข้างนะครับมาประกบกันนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกก็ต้องไป วัดกันนะครับใส่ ใส่ตัววัดจังซี่นะครับเนาะจิ้มจิ้ม ไปทีละสองละสองนะครับหมุนหมุน หมุนไปแนวนี้ครับหมุนมา ให้มันได้หกสิบหกช่องนะครับ จากนั้นเราก็มาเจาะนะครับเนาะ เฮ็ดอย่างนี้แหละเราเจาะไป
ไฟมันแล่นเข้าอยู่เด้อ เปิดสวิตช์ แล่นเข้ามือละ หลายบาทอยู่บ่จัก ต้องกดสวิตช์ไว้ก็มีของก็ต้มข้าง ไปสร้างหยังล่ะต้อง ฮะ ไปสร้างหยังล่ะ
นี่ตั้งนี่ครับวิธีการคือเจาะเรียบร้อยนะครับ เจาะแล้วก็สิขั้นตอนต่อไปคือไปขัดนะครับแล้วสิลงคลิปอีกขัดนะครับ นะครับเรามาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับคือ จากการเจาะรูแล้วเจาะรูแล้วก็ มาขัดนะครับ มาใช้ ลูกหมูนะครับขัดให้เรียบ แล้วก็ไปใช้กระดาษทรายขัด เดี๋ยวไป จากเสร็จขั้นตอนนี้ก็ไปขั้นตอน กระดาษทรายนะครับเอากระดาษทรายมาขัดให้เรียบ ครับ ไปดูกันเลยครับ แต่ขั้นตอนนี้ผมจะปิดเสียงหน่อยนึงนะครับเพราะว่า มันเสียงดังครับ นี่ครับจากการขัด ใช้ลูกหมูขัด จะเป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปคือไปใช้กระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายขัด ครับไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับขั้นตอนต่อมาก็คือ จากเอาลูกหมูเจียเครือให้ กากเครือมันออกแล้วเราก็มาใส่กระดาษทรายขัดนะครับ ให้มันเรียบ ให้มันขาว เป็นวงกลมนะครับเจาะรูไปขัดออกมาเป็นแนวนี้นะครับ เป็นวงกลมแนวนี้เนาะ ทรงโปร่งนะครับที่ใส่อยู่นี่ครับ อันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ขัดเรียบร้อยเนาะ ครับนี่ครับ เป็นวงกลมแล้วเนาะตัวนี้ แล้วก็ต้องใส่ก้นมัน <coughs> ยิ่งติดกันนะครับเพราะตัวตัวข้างล่างนี่ตรง ตรงวงหน่อยก็ ข้างบนนะครับแล้วก็ เอาสว่านเจาะวัดวัดวัดไปมันเสมอกันนะครับนี่นี่เอาเฮ็ดริมไม้ ใส่ริมไม้หน่อยๆนะครับ สว่านเจาะแล้วก็จิ้มจิ้ม เจาะจิ้ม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 เอา กาวห่อนติดนะครับเนาะ กาวห่อนติด แล้วก็ขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้วก็ ก็ต้องไปขั้นตอนขึ้นโครงเลยนะครับเนาะ แล้วก็มีขั้นตอนหนึ่งนะครับที่ลืมบอกเนาะ ขั้นตอน เฮ็ดแป้นเนาะ ผมบ่ได้ลงคลิปบอกก็คือ ก็ใส่เครื่องเจาะที่ ต้นคลิปนะครับ เจาะ เป็นหูเป็นหูหกสิบหกหูนะครับ หกสิบหกรู อันนี้แป้นไม่ดูนะครับนะ ก็คัดเองนะครับตัดเองคัดเอง คัดให้เสมอเรียบงานนี้ นะครับ ให้เงาเป็นเงาเนาะเป็นแป้นนะขึ้นโค้งก็เสียบเอาเสียบเอาแล้วครับ โอเคครับไปขั้นตอนขึ้นโค้งนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการ เหลาตอกนะครับ เหลาสีมัน ก็ มาพาวัดเป็นสี่สิบห้าเซนครับ แยกออกไปสี่อันแล้วก็มาแบ่งกันอย่างนี้นะครับ แบ่งออกมา แบบนี้นะครับแบ่งออกมาทีละอัน แล้วก็มาลอกใส่มันออก เอาใส่มันออก แล้วมาเหลานะครับ เหลานี่ผมใส่กล่องนมนะครับ นะครับเป็นไอเดียนะใส่กล่องนมห้องแล้วก็เอาเทปสายพันนะครับ กันเสียนนะครับ นี่ครับ เหลาแป๊บเดียวครับ เพราะว่าชินนะ เสร็จมาหลายปีนะแป๊บเดียวก็เสร็จ ตอกเส้นหนึ่งใส่เวลาประมาณ ยี่สิบวินาทีอาจจะบ่ถึงครับ ก็ใกล้เคียงยี่สิบวินาทีนะครับ ตอกเส้นหนึ่งก็แล้วแล้วเนาะแต่ว่า ผู้บ่เคยก็ต้องคอยเฮ็ดนะครับเดี๋ยวมันตอกมันสิบ่เท่ากันนะครับ เพราะว่าระยะตอก ความใหญ่ของตอกนี่ ต้องให้มันได้สี่มิลนะครับซ้ำดอกสว่านนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับต้องซวยปลายมันนะครับให้มันได้ประมาณ สามจุดสอง พอเราจะแทงใส่แป้นนะครับตัวนี้ กดมาเข้ากับเฮ็ดให้มันระดับได้สี่มิลนะครับ นะครับ กลมปั๊บนะครับไปเอากระดาษทรายคัดไปขึ้นโค้งนะครับ ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ นะครับเนาะ มาถึงขั้นตอน คัด คัดเครือนะครับให้มัน กลมแล้วก็เอามาติดประกบกันนะครับ ติดประกบกันเรียบร้อยแล้วก็ ก็ต้องไปติดตามอีกคลิปหนึ่งนะครับ อีกตามขั้นตอน ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ สี่ขั้นตอนครับ คลิปหน้าอาจจะ เสร็จพอดีครับ ลงอีกคลิปหนึ่งพอดีเนาะ ก็ คลิปนี้ก็มีขั้นตอน วาดติดเนาะครับ แล้วก็เจาะรู เจาะหูแล้วก็เอาไปคัดเนาะ คัดแล้วก็มาคัดกระดาษทรายแล้วก็มาติด ก้นมัน แล้วก็อีก ขั้นตอนหนึ่งผมก็จะลงคลิปอีก นะครับเนาะ ต้องไปติดตามกดเบิ่งนะครับ เปิดเบิ่ง ที่ช่อง YouTube คนขายสุ่ม Family นะครับ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ